สวัสดีครับ วันนี้เรามาคลินิกนะครับ เรามาคลินิก เดี๋ยวมาลุ้นกัน
จะดูน้องเหรอปิดประตูด้วย
มาลุ้นคุณแม่
นะ
อ่ะกดท้องให้ฉันจะเพื่อนแล้วท้อง โอเคตรงนี้เป็นคนอื่นอยู่อย่าเพิ่งถ่าย
กดดาว
จ้ะ วันก่อนก็มีคนหนึ่งเขาเจาะไปเหมือนกันแฝดเหมือนกัน คนนี้หัวอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ คนนี้หัวอยู่ตรงนี้นะจ๊ะคนละฝั่งเด้อเดี๋ยวนี่กับฝั่งนี้เอาฝั่งขวาแม่ก่อนนะคนนี้ โอเค
นี่หมอซูมเลย
ใช่หมอซูมให้มันเห็นชัดๆจะได้เห็นเพศด้วย
อ่ะมาลุ้นกันป๊อกเด้ง
คนที่แล้วนี่คนไหนนะนี่
โต
คนโต
แต่ผู้ชาย
ตา
อีตา
ตา จมูก ปาก อันนี้มือข้างนี้ ปึ๊บนี่ค่ะนิ้วนะคะข้างซ้าย อันนี้ ข้างเดียวกับเรา อันนี้ไม่ยอมดูซิเส้นแบ่งนี่มือโอเค ขยับมาที่ตัว นี่หัวใจ ได้ชายสี่แล้วนะเนี่ย
หืม เขียนเอาผู้หญิงผู้ชาย
ยังไม่เห็น
เอาน้องเหรอ
เห็นหัวใจอ่ะ
เขียนหัวใจนี่ตรงพุงตรงกระเพาะอาหาร มาลุ้นซิ
มันลุ้นว่าเขตจะได้น้องผู้หญิงผู้ชาย
ในพุงนะคะเดี๋ยวจะไปขาแล้วเนี่ย ยังไง ตึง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 อาขาอาขาอาขา อาขาอาขาอาขา โอเค เหมือนลูกสาว มีเข่านะคะเหมือนลูกสาว
ร้อยไหมครับเนี่ย
ไม่กล้าลอยเหมือน
<laughs> เหมือนจะใช่ไหม
รอผลใช่ไหม
จะเราคนนั่นแหละชอบสุด แต่มันจะเป็นลูกสาวโอเค น้ำหนักดีค่ะ304 19 20 สัปดาห์ใหญ่เหมือนแบบหนึ่งคนเลยอ่ะ
มัน ใช่ครับ
ปกติแฝดอ่ะ
ใช่ไหมคะ
แฝดมันแบบมันต้องแบบเล็กนิดนึงเนาะนี่ไม่เลยเท่ากัน
เท่ากันหนึ่ง
ที่เหมือนลูกสา
ไม่ไปอะไรครับ
ว เดี๋ยวก็รู้
นี่อะไรครับหมอ
หัวค่ะ
หัว
ตรงท้ายทอยเขากลมๆนี่หัวเขา มันจะเริ่มจากหัวแล้วก็หันหน้าให้ดูเหมือนกันหัวแล้วก็หน้าขยายที ขยายเพื่อจะดูหน้านี่แหละจะได้เห็นชัดๆหน้าหน้าหน้า เบ้าตา เบ้าตาจมูกนะคะขยับขยับอย่างปากขยับขยับนิดหน่อย เหมือนเดิมนิ้วมือเดี๋ยวนะไปไหนลูก อ่ะนี่กระดูกสันหลังเนาะนี่หันมาทางนี้ ไหนแขน อันนี้แขนนี่ตรงกลางอันนี้ ของนกแขนไปไหนเนี่ยมาที่หัวอึ๊บนี่เกาหัวอยู่
เกาหัวอยู่
อันนี้กระดูกสันหลัง นี่หัวใจนะคะ นะคะดูหัวใจหน่อย152โอเค มาที่พุง พยายามต้องระวังเดี๋ยวมันจะไปวัดคนเดินไปวัดรอบพุงแต่ไม่หรอกอันนี้หัวคนละฝั่งเลยโอเคอยู่ดูน้ำหนักต้องดูทุกรอบว่าโตไปด้วยกันไหมคนหนึ่งตัวโตคนหนึ่งตัวเล็กหรือเปล่าหรือว่าโดนแบบ แย่งอาหารกันหรือเปล่า
เข้ากันไหม
ดูขาดูส่วน คนนี้ก็เหมือนสาวเหมือนกัน เหมือนลูกเสือสาวเหมือนกัน เป็นสาวคู่เลยอันนี้เทา
น่าจะใช่ไหมค้รับ
ก็หมอยังไม่ชัด
กี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
80
80ไม่มีคนขับรถช่วยแล้วเขต
โอเคอันนี้ขาที่เผาไว้ อ่ะโอเคตอนนี้เล็กกว่านิดนึงทีนี้อยู่ต่ำกว่า 200แม่
สรุปว่า
ฮัลโหลค่ะ
ไม่เอาล็อกขึ้นเลยอ่ะ
ก็สรุปนะครับ พี่ชายก็12ขวบ ห่างกัน หนึ่งรอบพอดีครับ12ปี12ปี ก็พี่ชายฝาแฝดน่าจะน้องสาวฝาแฝด สรุปนะครับ ได้หญิงทั้งคู่ น้องเขตบอกว่าอยากได้ผู้ชายครับจะได้มาช่วยกันขับรถ ในรางวัล
ของแม่ด้วย ของแม่สองกล่อง
ไม่เป่ง
เป็นยังไงคะดีใจไหมดีใจถ่ายกล้องหน้าเหรอ
อ่ะ กลับบ้านครับ ต้องไปหาเงินเยอะๆนะครับนะสรุปครับได้ลูกสาวครับฝาแฝดพี่ชายก็ฝาแฝด4คน2เทือ